ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งนะครับนะเผื่อมีคนใหม่ๆเพิ่งมาดูจะได้เข้าใจตรงกันว่า นี่คือการดูดวงเพื่อความบันเทิงนะ เป็นแนวทางชีวิตได้พอประมาณนะ มันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนเพราะเป็นพลังงานรวมเป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับ อย่าคิดมากนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นแนวทางพอ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ เขาแอบส่องเราบ้างไหม เขาแอบส่องเราบ้างไหมนะ มีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคย กองที่1สีแดง2สีเหลือง3สีม่วง อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อได้เลือก จะได้เลือกได้ลุ้นนะ1ใน3นะเลือกมา แต่ถ้าจะดู2กอง3กองดูหมดเลยก็ไม่มีใครว่าโอเคนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เขาแอบส่องคุณบ้างไหม เขาแอบส่องเราบ้างไหมไปดูกันเลยครับ โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ เขาแอบส่องเราบ้างไหม คุณได้ไพ่โอ้10เหรียญ สุดยอดเลย8เหรียญ Wheel of Fortune 5ไม้เท้า6ถ้วย ราชินีเหรียญ ราชินีไม้เท้า2ราชินี5ถ้วย ชัดเจนคุณกองที่1นะเขาแอบส่องคุณบ้างหรือไม่เขาแอบส่องเราบ้างไหม ไพ่เหรียญออกมาชัดเจนขนาดนี้ทั้ง10เหรียญทั้ง8เหรียญพลังงานดีมาก ถ้าเป็นในทางการเงินคือความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ถ้าในทางความรักความสัมพันธ์หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปในทางที่ดี Wheel of Fortune โชคชะตานำพาคุณมาพบหากัน เขามองคุณว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เขาคิดว่าคุณอาจจะมีแฟนแล้วหรือเปล่า หรือเป็นที่ต้องการของตลาด มีคนแย่งกันเยอะหรือเปล่า เขาก็อยากรู้อยากเห็นเขาส่องคุณแน่นอนครับ คุณกองที่1 6ถ้วยพลังงานความรักต่างวัยเป็นไปได้สูง ไม่ว่าเขาจะแก่กว่าหรือเด็กกว่า หรือจะอายุเท่ากัน แต่ว่ามีวุฒิภาวะที่ต่างกันก็เป็นไปได้บางคนเป็นผู้ใหญ่หัวใจวัยรุ่น บางคนเป็นวัยรุ่นที่ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ได้หมด อายุไม่เกี่ยว ในสายตาเขาคุณคือควีนราชินี 2ราชินีมาขนาดนี้ เขาเทิดทูนคุณนับถือคุณลุ่มหลงคุณมาก อะไรก็ยอมเลยแหละกับคนเนี้ยนะ กับคุณนะ เขามักจะแอบหงอยเหงาอยู่บ่อยๆ เพราะเขาอยากรู้อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ แต่เขายังทำไม่ได้ เขาจึงได้แต่ส่อง ได้แต่รอโชคชะตา ได้แต่เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ อยากรู้อยากเห็นว่าคุณจะทำอะไรที่ไหน คุณมีใครหรือยัง เขาขยันส่องคุณเพราะอยากจะรู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง และเขาก็ส่องย้อนหลังด้วยว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้าง เขาอยากรู้อยากเห็นไปหมดเขายังไม่กล้าเข้ามาพูดคุยกับคุณตรงๆมีโอกาสอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มองคุณอยู่ห่างๆนะยังไม่เข้ามาพูดคุยกับคุณตรงๆ เขากำลังเช็คว่าคุณมีใครแล้วหรือยังเขากำลังเช็คให้ชัวร์ว่าจะจีบคุณได้ไหมจะมาสานสัมพันธ์กับคุณได้ไหมเขาจะหน้าแหกหน้าแตกกลับไปไหมคุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไรเขากำลังหาข้อมูลอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ใช่ความน่ากลัวเขามาดีคนนี้คบได้ถ้าได้คบกันในอนาคตคนนี้คบได้ปลอดภัยแน่นอน พลังงานเหรียญ10เหรียญ8เหรียญพลังงานดีเขามาดีไม่ต้องกลัว เขาส่องคุณแน่นอน เขากำลังส่องคุณทั้งปัจจุบันและย้อนหลังเพื่อรวบรวมข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าเขาควรจะสานสัมพันธ์ต่อไปดีไหมคำแนะนำก็คือให้คุณใช้ชีวิตตามปกติได้เลยนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะส่องและเขาจะรู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงเป็นหน้าที่เขาหน้าที่คุณคือใช้ชีวิตตามปกติครับคุณกองที่1ครับโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผมเดี๋ยวไปดูกองที่2ต่อกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขาแอบส่องเราบ้างไหมเขาแอบส่องคุณบ้างไหมคุณได้ไพ่อัศวินเหรียญ3ไม้เท้า The Hermit 7ไม้เท้า โอ้10ถ้วย ส่องแน่นอน ราชินีดาบ ไพ่แต่ละใบมีความหมายที่หลากหลายมาก4เหรียญ อย่าไปดูความหมายเดี่ยวๆราชาไม้เท้า ไพ่แต่ละใบมีความหมายที่หลากหลายอย่าดูความหมายเดี่ยวๆให้ดูความหมายรวมดูความหมายไพ่แวดล้อมดูบริบทของคำถามว่าเราถามว่าอะไรถามถึงใครนะ ซึ่งคำถามวันนี้คือเขาส่องคุณบ้างไหมเขาส่องเราบ้างไหมส่องแน่นอน ชัดเจนเขาชอบคุณเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากถึงขั้นสร้างครอบครัวกับคุณ เขาเองเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนทำอะไรทำจริง มีโลกส่วนตัวสูงหรืออาจจะเป็นพลังงานฝั่งคุณก็ได้ เขายินดีต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มารู้จักคุณ กรณีที่เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วเขาอาจจะยังไม่รู้จักคุณมากพอเขาจึงส่องคุณหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณเพื่อที่จะได้รู้จักคุณมากขึ้น เขาไม่กล้ามาถามคุณตรงๆหรอกเขาจะใช้วิธีส่อง อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคุณ โซเชียลมีเดียข้อมูลส่วนตัวหรืออาจจะสอบถามจากเพื่อนๆของคุณสอบถามจากคนสนิทของคุณเข้าหาเพื่อนคุณหรือเข้าทางผู้ใหญ่ก็เป็นได้คนคนนี้ เขามีความกล้าพอที่จะเข้าหาคนแวดล้อมคุณแต่ยังไม่กล้าเข้าหาคุณเอากับเขาสิ <laughs> ประมาณนี้ของสองไม่มีอะไรต้องอธิบายมากเขาส่องคุณแน่นอนเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณ เขากล้าเข้าหาทุกคนที่แวดล้อมคุณเขากล้าเข้าหาผู้ใหญ่ฝั่งคุณเขากล้าเข้าหาเพื่อนคุณเขากล้าเข้าหา connection ของคุณแต่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณเขาจึงส่องอยู่เงียบๆส่องแบบถ้าถามส่องมากส่องน้อยพลังงานนี้บอกว่า ส่องพอประมาณไม่ได้ ส่องเช้าส่องเย็นไม่ใช่เขาจะแวะเวียนมาดูคุณสักวันละครั้งสองครั้งเป็นอย่างมากอาจจะเช่นเลิกงานมาว่างๆก่อนนอนหลังอาหารเย็นอะไรแบบเนี้ย มื้อค่ำสบายๆดูเน็ตดูอะไรไปอาจจะส่องคุณไปด้วยวันนี้ คุณทำอะไรอยู่วันนี้คุณมีกิจกรรมอะไรที่ผ่านมาเมื่อวานล่ะคุณทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยในอดีตคุณทำอะไรไว้ ภาพเก่าๆบางทีมันอาจจะเด้งขึ้นมา อ๋อคุณเคยเรียนที่นี่คุณเคยทำงานที่นี่คุณชอบปาร์ตี้อ๋อคุณชอบอยู่บ้านอ๋อคุณอย่างนั้นอย่างนี้อ๋อเพื่อนคุณเป็นอย่างนี้คุณคบเพื่อนกลุ่มแบบนี้ ประมาณนี้เขาจะได้เห็นคุณแบบซึมซับค่อยๆซึมซับข้อมูลแล้วก็เอาไปตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คำแนะนำก็คือให้ทำตัวตามปกตินะเพราะว่าทั้งคุณและเขาต่างก็มีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยชัดเจนเลย เรียกง่ายๆว่าชอบอะไรก็ทำไปเหอะไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อใครไม่ต้องพยายามทำตัวเองให้ดูดีเพื่อเอาใจใครขอให้เป็นตัวของตัวเอง เขาจะชอบคุณที่ความเป็นตัวของตัวเองคนจะรักคนจะชอบอยู่เฉยๆเขาก็ชอบไม่ต้องพยายามฝืนตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นนะไม่ต้องปรุงเสริมแต่งอะไรมากเกินไปทำตัวเป็นตัวของตัวเองแล้วจะได้ดีสมหวังในอนาคตครับค่อยๆดูกันไปไม่ต้องรีบร้อนเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกองถัดไปกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้ครับหัวข้อเขาส่องเราบ้างไหมเขาแอบส่องคุณบ้างไหมคุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยโอ้ Wheel of Fortune มากับดวงมา Death ไม่ต้องกลัว Death ให้ดูไพ่แวดล้อมเห็นไหมเล่า10เหรียญ Death นี้คือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ Hangman แต่ใช้เวลามากหน่อย ต้องอดใจรอหน่อย2ถ้วยพลังงานคู่รักชัดเจนอนาคตสดใส The Star 3ถ้วยนี่ไงเล่าหูย2ถ้วย3ถ้วยออกมาด้วยกัน อนาคตสดใสแน่นอนความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกองที่3เขาส่องคุณไหมส่องแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ส่องแบบเอาเป็นเอาตายเขาส่องเพื่อดูข้อมูลคุณเบื้องต้นว่าจะเอายังไงต่อไปดี หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาได้เห็นหลายข้อมูลที่เขาได้รับเข้ามาไม่ว่าจากการส่องคุณโดยตรงหรือว่าการไปส่องคนเกี่ยวข้อง ไปแอบมองคนใกล้ชิดไป ติดต่อเขาเรียกอะไรอ่ะไปหาข้อมูลคนที่แวดล้อมคุณน่ะครอบครัวคุณเพื่อนสนิทคุณอะไรเงี้ยเขาอาจจะส่องไปถึงคนเหล่านั้นด้วย เขาเป็นคนช่างคิดนะ แล้วก็เป็นคนเชื่อในโชคชะตา เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นโชคชะตานำพามา เดทกับ10เหรียญ ความเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้นี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความสุข สามารถเป็นถึงคู่รักกันได้เลย อย่าทำเป็นล้อเล่นนะกับคนนี้นะ เห็นเขาลีลีรอรอดูเงื้อเงื้อง่าง่าดูไม่กล้าอะไรแบบเนี้ย แต่อนาคตสามารถพัฒนาเป็นคู่รักกันได้เลยละพลังงาน2ถ้วย3ถ้วยชัดเจนขนาดนี้ แถมมี The Star ประกบอีก เพียงแต่ว่า Hanged Man เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากสักหน่อย เขาอาจจะไม่ได้กล้ากระทำอะไรในทันทีในปัจจุบันทันด่วน การสานสัมพันธ์ของเขาจะไม่รวดเร็วทันใจเท่าไหร่ เขาจะนิยมความชัวร์นิยมความแน่นอนนะ ขอให้เขามีข้อมูลเต็มปึกชัวร์ว่าเฮ้ย เข้าหาคุณคบหาคุณแล้วไม่น่าแตกไม่น่าแหก ไม่โดนคุณเทกลางทางเว้ย อะไรประมาณเนี้ยไลฟ์สไตล์ไปกันได้ครอบครัวยินดีต้อนรับ จะเข้ากับเพื่อนคุณได้อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เขากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะ คุณกองที่ 3 ใจเย็นๆ ความสัมพันธ์ของคุณจะดำเนินไปตามโชคชะตา การเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ เพียงแต่ว่าไอ้ใกล้เนี้ยมันก็ตีความได้หลายอย่าง ใกล้ไกลแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนบอกปีหนึ่งนานมาก แต่บางคนบอกปีหนึ่งแป๊บเดียว บางคนบอก5ปีโหนานรอไม่ไหว แต่บางคนบอกโอ้ย5ปีชิวๆรอได้ แล้วแต่คุณนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะตีความว่าไอ้อนาคตอันใกล้ที่ว่านี้คุณรอได้ไหม Hanged Man มันมายืนยันว่ามันต้องใช้เวลา แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้5ปีของแต่ละคนไม่เท่ากัน3ปีของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนบอกแป๊บเดียวชิวๆบางคนบอกนานรอไม่ได้ นั่นแล้วแต่คุณนะครับ ที่แน่ๆเขาส่องคุณเขารวบรวมข้อมูลคุณอยู่ ขอให้ใจเย็นๆ เมื่อถึงเวลาอันควรเขาจะเปิดตัวเปิดใจให้คุณเองนะ แล้วก็อยู่ที่คุณครึ่งหนึ่งว่าคุณจะเปิดตัวเปิดใจให้เขาได้แค่ไหนประมาณนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคุณกองที่3ครับ ความสำเร็จรออยู่ ความยินดีปรีดาความสุขความยินดีรออยู่ นี่พลังงานคู่รักความยินดีรออยู่ ลงเอยกันแน่กับคนนี้พลาดยาก เว้นแต่ว่าคุณจะไม่เอาเอง คุณจะถอดใจซะก่อนอะไรก็อย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณรอได้ คุณสมหวังแน่นอน แต่ถ้าคุณรอไม่ได้คุณก็แห้วแค่นี้เอง ประมาณนี้นะครับ คุณกองที่3เอาใจช่วยนะครับ โอเคครับ ก็ครบถ้วน3กองแล้วนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะ ย้ำเสมอว่าดูเพื่อความบันเทิงเป็นแนวทางเท่านั้น อย่าเอาไปคิดมากนะครับ ดูเป็นแนวทางพอ เพราะมันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ ถ้าอยากดูให้แม่นยำให้ตรงมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์นะครับ คนไหนยังไม่ได้ Subscribe ไว้ก็กดเลยนะครับ Subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปครับผม สวัสดีครับ